ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเป็นคาบที่ 6 ของบทที่ 2 เรื่องวงกลม วิชาคณิตศาสตร์ พื้นฐานและคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะของครูกมลวรรณอู่วิเชียร ค่ะมุมในครึ่งวงกลมนั้นคืออะไร เมื่อเราพูดถึงวงกลม ครึ่งหนึ่งของวงกลมเราจะใช้เส้นที่แบ่งคือเส้นไหน นะคะ ขอขอบคุณนะคะผู้ผลิต โปรแกรม GeoGebra นะคะที่ สร้างโปรแกรมดีๆให้เราในวันนี้ นี่คือวงกลม คุณครูจะสร้างนะคะ ไม่ใช่คุณครูจะสร้าง เส้นตรงนะคะที่ ลากผ่าน วงกลมแบบนี้นะคะสังเกตว่าครึ่งวงกลมที่ได้นั้น ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น มันก็สามารถมีได้หลายๆเส้นนะคะไม่ใช่แค่เส้นเดียว เมื่อเราสร้างเส้นผ่าศูนย์กลางแล้วเราก็จะพบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะแบ่งนะคะแบ่งวงกลมนั้นให้เป็นกี่ส่วนคะ มันก็จะแบ่งวงกลมออกเป็น2ส่วนนะคะ แบ่งวงกลมออกเป็น2ส่วน Construct คุณครูหา intersection นะคะ ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ คุณครูก็ไปสร้าง แล้วก็ไปซ่อน พบว่า เส้นที่ได้นะคะอันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลาง DE ถ้าเกิดว่า ตอนนี้วงกลมนะมันถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนละนะ สองส่วนนี้เท่ากันไหมคำตอบก็คือเท่ากัน แล้วถ้าคุณครูไปสร้าง จุดที่อยู่ในครึ่งวงกลม แล้วคุณครูไปลากเส้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไรดูสิ นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร ปึ๊บ นะคะ คุณครูจะลองวัดมุมดูซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมุม F จากกลางกี่องศาลองทายดูสิคะ ครูจะกดแล้วนะคะกด E F แล้วก็ D เอาใหม่ E F แล้วก็ D E F แล้วก็ D นะคะ เราจะพบว่ามุม F นั้นมันจะกาง 90 องศา F จะกาง 90 องศา แล้วยังไงต่อ 90 องศาตลอดเลยไหมคุณครูจะลองปรับดูนะคะ ไม่ว่าเส้นผ่าศูนย์กลางจะไปในทิศทางใด มันก็จะแบ่งวงกลมออกเป็น2ส่วน แล้วส่งผลให้มุมที่อยู่ที่ ครึ่งวงกลมนั้นกางกี่องศา ก็คือกาง 90 องศาเหมือนกัน ค่ะ เราก็จะสรุปได้ว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนั้นกาง 90 องศานะคะ ทีนี้ ถ้าคุณครูไปเพิ่มจุดนะคะ อีกจุดหนึ่งแบบนี้ ปึ๊บ ถามว่ามุม G นะ มุม G จะกางกี่องศาเหมือนกัน มุม G ตรงนี้ก็จะกาง นะคะ มุม G ก็จะกาง 90 องศาเหมือนกันไหม ดูสิ ลองหมุนดูนะคะ มุม G ก็จะกาง 90 องศาเหมือนกัน สังเกตว่ามุม G กับมุม F นะคะ มุม G กับมุม F เป็น 90 กับ 90 นะ บวกกันแล้วมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หรือลบกันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูความสัมพันธ์อีก2มุมนะคะ คือมุม E กับมุม D มุม E กับมุม D มุม E กับมุม D คุณครูจะลองวัดมุมดูนะคะ ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น E กับ D เกิดอะไรขึ้นเนาะ คุณครูลองวัดมุมนะคะ มุม E ตอนนี้ได้ 106 องศา แล้วอีกมุมนึงล่ะ อีกมุมนึงนะคะ มุม D เป็น 79.4 องศา เกิดอะไรขึ้นคะนักเรียนดูสิ มันจะมีความ สัมพันธ์กันอย่างไรไหม พบว่า เส้นนะคะ นักเรียนดูค่ะ 106 กับ 79.4 นั้นมีความสัมพันธ์กับ 90 กับ 90 อย่างไร คำตอบก็คือ มุม ที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ มันจะบวกกันได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้ทั้งหมด นะคะ 180 องศานั่นเอง เรามาดูซิว่าจริงไหม บวกกันได้ 180 องศา เราก็จะสรุปเป็นทฤษฎีบทอยู่ 2 ทฤษฎีบทนะคะ ตามเอกสารที่คุณครูให้ไว้ใน Google Classroom หรือว่าจะโหลดในเว็บไซต์ครูกมลวรรณก็ได้นะคะ พบว่ามุมในครึ่งวงกลมนั้น ถ้าเราพิสูจน์โดยโปรแกรม GeoGebra นะคะ อาจจะได้รูปแบบนี้ ไม่ว่าจะหมุน d ไปเท่าไหร่ก็ d มีค่าเท่ากับ 90 องศา ตรงนี้ถ้าใครจะศึกษาใน YouTube นักเรียนก็แคปหน้าจอไว้นะคะ หยุดแล้วก็ลองจดดู ค่ะ ต่อไป มุม รูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมนะคะ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมแล้ว ผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับ 2 มุมฉาก ก็คือ 180 องศานั่นเองค่ะ ค่ะ ตามนี้นะคะ อ่าน อันนี้ก็เรียนก็ลองวาดมุมดู ค่ะ เจอกันใน คลิปต่อไปนะคะ เป็นคาบที่ 7 ค่ะ แบบฝึกหัด